ตอนนี้เราก็นำพาลุงแดง กลับบ้านนะครับ จากกาญจนบุรีถึงสมุทรปราการ ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตร เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะถึงเมื่อไหร่ เราก็ไปกันเรื่อยๆครับ มีรถ service ตามหลัง หนึ่งคัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเราจะถึงกี่ทุ่ม ไปกันต่อครับ เส้นทางสวยๆครับ วิ่ง เลาะทุ่งไปเลยครับ ข้างบนนี้ก็เป็น ทางด่วนนะครับ กาญจนบุรีกรุงเทพบางใหญ่อะไรประมาณเนี้ย เอ็ม แปดหนึ่ง เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนเราวิ่งข้างล่างครับ พอรถเราอยู่ข้างล่าง วิ่งความเร็ว แปดสิบ ความร้อนก็ปกติ ไปได้เรื่อยๆครับ แอร์เย็น เพลงมีครับ แต่ว่า เปิดไม่ได้ เนื่องจากเขาไม่มี power ครับ เครื่องเสียงมีเยอะ เต็มเลยลำโพงลำโพง แต่ว่าขาด power เดี๋ยวเขาไปแก้กันทีหลังครับ กับอาการลุงแดงเบรกแข็งนิดๆหน่อยๆนะครับ คือเป็นจังหวะบางจังหวะก็ปื๊ดเลย ก็คือต้องขับด้วยความระมัดระวัง ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยว่ากัน ว่าเราจะทำยังไงกันต่อครับ เบรกของลุง หม้อลมอาจจะไม่เสีย อาจจะเป็นที่วาล์วเดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันหน้างานที่บ้านอีกที ครับผม เราก็เบรกล่วงหน้าเลย ชะลอชะลอไปก่อน ไม่จี้ใครครับ เราไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทางรถไฟ โอ้โหดกเบรกแข็งมากเลย จึ๊ก นึกอยากจะตอดก็ตอดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มานครปฐมแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านเซ็นทรัลนครปฐม มาเรื่อยๆครับ ก็ได้อยู่นะ ความร้อนแอร์เย็น ปกติขับสบายๆ แปดสิบ เก้าสิบ เร่งแซงก็ มีบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็เมื่อกี้เพิ่งแวะเติมน้ำมันมา เจน้ำมันก็ขึ้นปกติ ความร้อน ความเร็วรอบเครื่อง เหลือตามที่บอกครับ อาการเบรกเดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันที่บ้าน ก็คือมันไปได้เรื่อยๆครับ แต่ต้องด้วยความระมัดระวัง อ่า นั้นมาดาม เมื่อกี้มาดามแซง มาดามไม่รอเลย ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน หรือว่า จะอัปเดตระหว่างทางกันอีกทีนะครับ ระหว่างทางเรา ระหว่างทางเราก็เจอดัตสันครับเนี่ยรุ่นเนี้ยคือตอนแรกหาอยู่ ตัวช้างเหยียบหกสองศูนย์นะครับ
ร้อยเมตรชิดขวา เพื่อวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
สุดท้ายเรา มาได้คุณลุงแดงเฉย
เอเชีย
อย่างว่าครับ
สองสาม
บางทีสภาพอย่างนั้นมันก็แพงเกินงบเรา เราก็หาเล่นหาอะไรที่แบบเออซื้อง่ายขายคล่องเบื่อเราเบื่อหรือว่า ยังอาจจะขายได้แต่มันขายไม่ได้มันก็เจ็บตัวน้อยหน่อย
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
แต่คงเล่นไปสักพักอะครับ อาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็จะคอยทำคลิปมาเรื่อยๆ เผื่อมีเพื่อนฝูงท่านใดที่เล่นรุ่นนี้อยู่ก็จะได้มีแนวทางจะไม่รู้สึกว่าเหงา
เดินทางต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขหนึ่งสองสาม อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ครับ นี่เราก็เดินทางมา เกือบครึ่งทางนะครับ อีกสักพักก็ถึงบ้านก็น่าจะหกโมงกว่าๆมีแน่ๆวันนี้ตอนนี้ก็ห้าโมงละ อีกแปดนาทีห้าโมง อยู่ยังอยู่เส้นบรมอยู่เลย แล้วก็ไปเรื่อยๆเว้นระยะห่างคันหน้าไว้เยอะๆหน่อยรถเยอะ เพื่อความปลอดภัย safe ๆครับ ตามกันไป ขึ้นไม่น่ากลัวครับกลัวตะลงครับ ทางมันลงยาวๆเป็น ระบบห้ามล้อลุงนี่ไม่ค่อยดีอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานแขวนกัน เดี๋ยวก็ทิ้งระยะห่างตามเคยครับ เรื่อยๆ ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นกาญจนาครับสะพานแขวน ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือ <laughs> ตอนนี้เราถ่ายไปมือ มือหนึ่งมือหนึ่งจับพวงมาลัย ถ้าเกิดลุงจะต้องมีการปรับเกียร์เนี่ยอาจจะ ภาพกระตุกภาพสั่นกันบ้างแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราออกขวาครับ พอข้างหน้าติดรถช้าละเราออกขวาดีกว่า จะได้ไหลไปเรื่อยๆลุงบอกลุงเหนื่อย ขี่มาไกลออกมาจากป่า จะกลายเป็นลุงหนุ่มเมืองนะครับ จากลุงชาวป่าจะเป็นลุงชาวเมืองไปแล้วครับ ได้ครับก็โอเค อันนี้จะกึ่งกลางสะพานแล้วครับ ก็เรื่อยๆนี่เกียร์ห้าด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกียร์ห้า ก็ขึ้นปกติเลยครับเรื่อยๆ อันนี้ใช้กล้องถ่ายนะครับโทรศัพท์ถ่ายอาจจะสั่นบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยๆพัฒนาปรับลุงก็มาลุงก็มาของลุงเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีแล้วครับมาเรื่อยๆครับถ่ายคลิปอัปเดต เส้นทางกันเรื่อยๆตลอด เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วครับประมาณสัก สามสิบโลเราก็จะถึงบ้านแล้วครับ ก็วิ่งเรื่อยๆเนื่องจากข้างล่างรถเยอะเราก็เลือกมาวิ่งข้างบนครับ เพราะว่าลุงเรามีปัญหาเรื่องเบรก แต่ลุงตัวไม่ร้อนไม่อะไรครับมาเรื่อยๆ ขอให้ระหว่างทางฝนจะตกเลยครับ แล้วก็ มาเรื่อยๆแอร์ก็เย็นฉ่ำปกตินะครับตามภาษาตามอายุตามราคา ข้างหน้าเราก็เครื่องบินลงไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวว่างๆเราก็จะพาลุงไป ขับรถเล่นแถวสนามบินนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันต่อครับ ข้างหน้าฝนมืดครึ้มเลยนะครับ ไม่เราไม่รู้จะถึงบ้านก่อนว่า หรือจะเปียกระหว่างทาง รอลุ้นกันครับ เมื่อกี้เห็นมีรถซิ่งแซงไปหลายคันเลย รถเล็กรถเลโทรครับ ไม่รู้ไปไหนกัน เราก็ไม่กล้าตามเขาไป <laughs> เบรกเราไม่ดี เดี๋ยวพี่เขาเบรกกันเดี๋ยวเราจะพาเขา เสียหาย